ใครที่แพ้น้ำกรดหยอดยางพารา ฟังทางนี้ ป้าอ้วนมีวิธีผลิตน้ำกรดชีวภาพที่เป็นมิตรกับคนและสิ่งแวดล้อม และตอนท้ายจะพาเพื่อนๆทดสอบว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องป้าอ้วนนะคะ เป็นช่องพาทำเกษตร สูตรทำอาหาร ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาป้าอ้วนอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตั้งแต่ป้าอ้วนกลับมาอยู่บ้านได้ห้าปี ก็พอจะมองเห็นว่าคนแถบนี้เขามีอาชีพกรีดยางพารา นี่แหละที่สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตให้คนแถบนี้ให้พออยู่พอกิน ซึ่งกระบวนการก็ไม่ได้ยากและไม่ได้ง่าย เพียงแค่เรากรีดยางมา พอมีน้ำยางก็ทำการหยอดน้ำยางกันค่ะ โดยต้องใช้น้ำกรดในการทำให้ยางของเราแข็งตัว แต่ก็มีคนไม่น้อยที่มีอาการแพ้น้ำกรด นี่ก็เป็นที่มาว่าทำไมป้าอ้วนถึงคิดค้นน้ำกรดชีวภาพที่เป็นมิตรต่อคนและสิ่งแวดล้อมขึ้นจ้า เพราะถ้ามีคนแพ้ก็จะมีอาการระคายเคืองผิว แสบร้อน คัน ลอก เปื่อย โอ๊ย มันปวดร้าวหัวใจจริงๆ วันนี้ป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆทำน้ำกรดจากกล้วยและก็สับปะรดกันนะคะ ทั้งสองชนิดเลยป้าอ้วนรวมไว้ในคลิปเดียวกันค่ะ เรามาเริ่มจากการทำน้ำกรดจากกล้วยกันเลยนะคะ โดยวัตถุดิบของเราก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุก จะงอมหรือว่าห่ามก็ได้นะคะ แกะออกมาแบบนี้เสร็จแล้วหั่นเป็นชิ้นๆพอดีนะคะทุกคน หั่นแบบนี้จนหมดทั้งหวีเลยนะคะ ส่วนประกอบถัดมาก็จะเป็นกากน้ำตาลครึ่งกิโล น้ำเปล่าสองลิตร ภาชนะของเราก็ไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนหรือยุ่งยาก เพียงแค่มีภาชนะที่รองน้ำได้ วันนี้ป้าอ้วนใช้หม้อนึ่งข้าว เพื่อนๆมีกะละมัง หรืออะไรก็ได้ที่ที่สามารถกักเก็บน้ำได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ โดยการนำกากน้ำตาลของเราเทลงไปในหม้อของเราเลยนะคะ ใช้ไม้พาย ป้าอ้วนใช้ท่อ พี วี ซี เพื่อนๆมีไม้อะไรก็ได้ที่สามารถคนได้ คนให้แตกดี แล้วนำกล้วยของเราลงไปให้หมดเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนำถุงพลาสติกมาปิดปาก มัดไว้ให้สนิท หมักไว้แบบนี้ เจ็ดวันสามารถนำไปทำเป็นน้ำกรดได้เลยค่ะ ตอนนี้เราได้หมักถึงหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ เราจะแกะมาใช้เลยนะคะทุกคน นี้เลยจ้า หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ กลิ่นหอม ของกากน้ำตาลโชยเลยนะคะ หอมมากๆเลยทุกคน วิธีการใช้ก็ต้องทำการคนก่อน ก็ใช้ช้อนตักเทลงไปในน้ำยางของเราเลยนะคะ ป้าอ้วนไม่ได้ผสมนะคะทุกคน ปกติแล้วถ้าเป็นน้ำกรดที่ใช้กันอยู่ทั่วไปจะผสมน้ำ แต่อันนี้เราไม่ผสมน้ำนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ทิ้งไว้ สี่ชั่วโมงนะคะ ป้าอ้วนลองสัมผัสดูเขาจะออกนิ่มๆ แต่ว่ามีการแข็งตัวจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เรามาดูวิธีการทำน้ำกรดจากสับปะรดกันเลยนะคะ ส่วนประกอบของเราก็จะมีสับปะรด สองกิโล โดยหั่นเป็นชิ้นแบบนี้จนหมดเลยนะคะ โดยใช้กากน้ำตาลครึ่งกิโลน้ำสองลิตร เช่นเดิมนะคะ ภาชนะก็จะมีหม้อเหมือนเดิม แล้วก็ไม้พายค่ะ เอาน้ำเติมลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยกากน้ำตาลค่ะ เทลงไปให้หมดแบบนี้นะคะทุกคน
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
ใช้ไม้พายของเราคนลงไปเลยนะคะ คนให้แตกดีป้าอ้วนลองชิมสักนิดนึงนะคะทุกคน อืม เขาก็จะหอมหอมหวานๆนะคะทุกคน คราวนี้เราก็จะนำสับปะรดที่เราหั่นไว้เนี่ยลงไปในหม้อเลยนะคะ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็นำไม้ของเราคนๆให้เข้ากันดีนะคะ ปิดปากหม้อเสร็จแล้วหมักไว้หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
เรามาทดลองใช้น้ำกรดแบบใช้สับปะรดกันนะคะว่าจะได้ผลไหมนะคะ ความหอมก็ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน กลิ่นกากน้ำตาลนำตามด้วยกลิ่นสับปะรดตามเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะทุกคน ป้าอ้วนก็จะไม่ได้ผสมนะคะ ตักใส่ในน้ำยางเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนๆค่ะ มาทดลองชั่งกันเลยนะคะ ระหว่างน้ำกรดจากกล้วยแล้วก็สับปะรด อย่างไหนที่น้ำหนักจะดีกว่ากันนะคะ เรามาเริ่มจากน้ำกรดจากกล้วยกันเลยค่ะ ขึ้นตาชั่งแล้วนะคะทุกคน แอนแนน เราก็ได้ประมาณ หกสิบ กรัมนั่นเองค่ะ แต่ว่าเนื้อของเขาก็จะนิ่มๆหน่อยนะคะทุกคน คราวนี้มาถึงเวลาของน้ำกรดที่ทำจากสับปะรดแล้วนะคะ เนื้อของเขาที่ป้าอ้วนลองสัมผัสลองดู เขาก็จะออกนิ่มแต่ออกไปทางแข็งนะคะทุกคนจากที่มือสัมผัส มีความรู้สึกว่าแข็งขึ้นมากว่าที่น้ำกรดจากสับน้ำกรดจากกล้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีน้ำหนักที่เยอะกว่ากล้วยเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองชั่งดูนะคะว่าน้ำหนักเขาจะได้เท่าไหร่นะคะ ว้าว ได้น้ำหนักตั้งหนึ่งร้อยกรัมเลยนะคะ หรือว่าหนึ่งขีดนั่นเองค่ะ ได้เยอะกว่าน้ำกรดที่ทำจากกล้วยซะอีกนะคะ สรุปนะคะทุกคน น้ำกรดที่ทำจากกล้วย ก็ช่วยในการจับตัวกันเป็นก้อนได้ แต่มีความนุ่มกว่า แล้วก็เบา ส่วนน้ำกรดที่ทำจากสับปะรด มีความแข็งขึ้นมากว่ากล้วยสักนิดนึง แล้วก็มีน้ำหนักที่เยอะ ป้าอ้วนทดลองพักยางของเราไว้ในพื้นที่ปกติหนึ่งวัน ผลที่ได้คือ ยางพาราของเรา น้ำหนักหาย อย่างละ สิบกรัมเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับน้ำกรดที่ใช้กันดั้งเดิม ก็ไม่สู้น้ำกรดดั้งเดิมนะคะ เพราะว่าจะให้น้ำหนักที่ดีกว่า แล้วก็ยางแข็งกว่านั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเลือกที่จะใช้น้ำกรดที่เคยใช้อยู่แล้ว การลดการแพ้คือต้องมีการป้องกัน ตั้งแต่การใส่ถุงมือ ใส่รองเท้าบูท ใส่ผ้าปิดจมูก ผ้ากันเปื้อนแบบเป็นผ้ายาง และหลังหยอดกรดเสร็จก็ควรอาบน้ำทันที อาบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ สระผมด้วยนะจ๊ะ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เพื่อนๆจะเลือกใช้แล้วนะคะ ว่าจะใช้น้ำกรดแบบดั้งเดิม หรือน้ำกรดที่ทำจากชีวภาพที่ป้าอ้วนแนะนำมานี้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำกรดจากกล้วย หรือน้ำกรดที่ทำจากสับปะรดค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำติชม มีข้อเสนอแนะ มีคำถามใดๆ สามารถคอมเมนต์มาถามป้าอ้วนได้เลยนะคะ ป้าอ้วนยินดีตอบคำถามเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ ให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆที่คุณรัก ที่สนใจเรื่องราวแบบนี้ และกดกระดิ่ง แจ้งเตือน เวลาที่ป้าอ้วนอัปเดตคลิป เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมหาเฮง เป็นวันแห่งรอยยิ้ม ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ